ไม่ได้นะรถมาแล้ว ทันไหมนะ สวัสดีตอนเช้าที่มาเลวันสุดท้ายครับวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่รัฐสุไหปัตตานีนะครับแล้วก็แบแบฮัสซันพาเรามากินร้านอาหารเช้าร้านหนึ่งซึ่งตอนแรกผมว่าจะไม่ถ่ายแล้วแต่ว่ามาดูปุ๊บแล้วแบบมัน มันแบบว่าเฮ้ย มันมันน่าถ่ายมันอยากให้ทุกคนได้ดูทุกคนมันมีอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูหน้าร้านเขาเข้ามาแบบว่าเป็นแบบนี้นะแล้วแบบคือคนในร้านจ้าทุกคนเห็นตอนนี้เนี่ยมีคนเยอะมากแล้วก็แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเรามาปุ๊บเราสามารถแบบสั่งข้าวเราสามารถหยิบจานด้วยตัวเองได้เลยโดยไม่ต้องแบบบอกแม่ค้าเลยนะเราหยิบจานมาปุ๊บแบบใส่ข้าวอยู่ในนี้ใช่ไหมอันนี้ก็จะมีข้าว แล้วก็ ตรงเนี้ยแล้วก็เราสามารถตักอะไรก็ได้นะอารมณ์แบบคล้ายๆบุฟเฟ่ต์เราตักอะไรก็ได้ที่เราต้องการในนี้ทุกคนมันมีเยอะนะไม่ได้มีมีอันนี้ผมมาดูอันนี้แล้วกันแถวแรกนะเนี่ย ส่วนนี้โซนนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกผักพวกอะไรนะอ่าถัดมาก็จะเป็นต้มนะผมเป็นต้มไก่สองอันนะตัวนี้ก็จะเป็นแกงละเป็นแกงเป็นแกงอันนี้แล้วก็มีแกงต้มแล้วก็มีต้มปลานะครับผม เป็นแกงนั้นนะกะกะก็กำลังตักอยู่นะ ปึ๊บเป็นแกงเห็นปะเออ อ่าตรงนี้อารมณ์แบบว่าจะคล้ายๆกับแกงแกงของไทยนะครับนี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น station นะฝั่งขายผลไม้นะครับแล้วก็จะมีแบบน้ำชุบอะไรเนี่ยทุกคนเออ ถ้าไม่พอยังมีแบบ station ผักสดนะครับสามารถตักได้ทุกอย่างที่เราต้องการนะตอนนี้จะมีหมี่แล้วก็มีมีปลานะ คือแบบอาหารเยอะมากทุกคนดูนี่ดิตัวนี้จะเป็นเอ่อเต้าหู้นะ นี่จะเป็นแกงสตอสตอแบบเขาใส่ทั้งเปลือกเลยนะทุกคนนะเห็นปะ ทั้งเปลือกเลยสตอที่เนี่ย ฝั่งนั้นก็จะเป็นตับนะเออเป็นตับแล้วก็เป็นไก่ดำ เนี่ยเป็นเป็นเหมือนไม่รู้ต้มนะไม่รู้ต้มแล้ว อันนี้ไม่รู้ต้มแล้วเป็นแกงแต่ว่าเป็นแกงไก่ดำแบบนี้มันก็เป็นแบบว่าเหมือนแบบเอ่อมัสมั่นนะ อืม คนอย่างเยอะเลยทุกคนเห็นปะ ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นปลาหมึกนะ เออนั่นเป็นปลานะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมีเป็นแบบเอ่อไส้กรอกทุกคน ไส้กรอกเป็นไข่ลูกเขยเป็นไข่ดาวไข่ดาวแบบนี้แล้วก็มีอันนี้คืออันนี้คืออะไรไม่รู้แล้วก็อันนี้ นี่เป็นผักยังไม่หมดเท่านั้นคือแค่ด้านบนยังมีอีก เป็นเอ่อมะเขือยาวนะแล้วก็เนี่ย เป็นแบบว่าพวกพวกผัดจะอยู่ด้านบนพวกผัดอยู่นี่บางอันคือแปลกๆผมไม่เคยลองไง นี่บางเขาบอกว่าเป็นเอ่อของของอินโดอาหารอินโดอย่างนี้นะ เออแล้วก็นี่เป็นปลาเป็นอาหารอินโด เป็นเป็นถั่วเนี่ยถั่วเหมือนคล้ายๆถั่วอินเดียนะ
Bang, ini kita เรียกว่าเต็มเปนะ
ฮะ
เต็มเป
อันนี้เต็มเป
อ่าอินโด
เต็มเปอ๋อ อ่ะ แล้วก็หลังจากที่เราแบบว่ามาตักข้าวมาตักอ่ากับอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาจ่ายตังค์ตรงนี้ทุกคน อ่ะมันจะมีแบบ station จ่ายตังค์นะเราเอาจานที่เราตักมาเนี่ย มายื่นนะผมให้เขาดูแล้วก็เขาจะคิดว่าทั้งหมดเนี่ยนะคิดเป็นเงินเท่าไหร่นะครับผมอ่าคิดตังค์ตรงนี้นะ จากนั้นคิดตังค์เสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราแบบว่ามาจ่ายตังค์ต้องจ่ายตังค์ตรงนี้นะครับผมเออนะตรงนี้ก็ก็จะมีขนมอีกนะ ไม่พอทุกคนมีขนมเยอะมากเลย ใช่ปะด้านบนก็มี ด้านล่างก็มีนะ เออนี่เป็นขนมอะไรไม่รู้นะเป็นแผ่นๆแล้วก็ด้านบนอ่ะ นี่เป็นเมนูผมอ่านไม่ค่อยออกทุกคน อ่ะตอนนี้เราก็เอาข้าวที่เราตักมามาคิดตังค์นะครับทุกคนมาดูว่าจะเป็นเท่าไหร่นะเออ ให้เขาเขียนราคามาเมื่อกี้แล้วก็มาจ่ายตรงนี้ต่อนะครับอืม เออ Thailand Thailand สลามุอะลัยกุม
Jalan-jalan.
<laughs> จริงๆกะว่าจะไม่ถ่ายแล้วแต่ว่ามาเจอโอ้มันเป็นจุดที่แบบน่าสนใจมากเลยนะเอออ่ะมาดูว่าผมตักมาทั้งหมดเนี่ยกี่อย่างนะมีอันนี้ไส้กรอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็น้ำอันนี้นิดนึงสิบ อ๋อเมื่อกี้แล้วก็ผมจ่ายไปห้าสิบเหรียญนะก็ทอนมาสิบเหรียญแสดงว่าทั้งหมดเนี้ยคือรวมน้ำด้วยนะทั้งหมดก็คือสี่สิบเหรียญสามร้อยบาทนี่ทั้งหมดที่เรากินนี่นะทั้งน้ำ ทั้งน้ำแล้วก็ข้าวสองจานแล้วก็มี แกงอีกหนึ่งจานนะผมทั้งหมดเนี่ยสามร้อยบาท ก็ โอเคนะก็โอเคเพราะว่าเราก็ตักมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะเอาจริงนี่ปลาเลย อ๋อปลาจองมอง อ่ะเดี๋ยวเรามากินกันการกินของคนมาเลเขากินยังไงเป็นแบบไหนนะเขาจะไม่ใช้ช้อนนะครับทุกคนต้องไม่ใช้ช้อนนะเออถ้าใครใช้ช้อนก็ได้นะช้อนมันมีนะผมแต่ว่าเราจะกินกับมืออันนี้ปลาหมึกแน่เลยอ่ะ
กินกับมือสะใจ ปลาหมึกหัวไส้เล็ก
โอ้ เป็นหวานหวานหน่อยๆนะแต่มันก็กินก็กินอร่อยดีนะครับทุกคนนี่ต้องกินแบบนี้ โอ้โหจะบอกว่าจานของผมนี่มีหลายรสชาติมาก จานเดียวมีครบทุกรสชาติเลย กินไปเลยนะ อืมก็มีไก่นี่
ๆไก่เหลือง
เหลืองๆนะ
บางลองกินปลานั่นนะรู้สึกยังไง
อืมนี่คือปลาจองมองทุกคนเราจะมาลองกินอันนี้กันนะใส่ลงไปในนี้ก่อน แล้วก็
น้ำเยอะ
เนื้อมันกินอร่อยดิฮะ นี่คือหน้าหน้าผมคือแบบสภาพเพิ่งตื่นจริงๆนะทุกคน <laughs> ผมไม่ได้อาบน้ำตอนเช้าแค่ล้างหน้าเฉย
ไม่เป็นไรตัวหอมอยู่แล้ว
<laughs> อืม ตัวคนเราถ้าจิตใจสะอาดน้ำไม่ต้องอาบก็ได้
อ๋อเหรอ
<laughs> มาดูไข่ดาว ไข่หมดแล้วครับทุกคนตอนนี้กำลังพยายามอยู่ กำลังพยายามอยู่ <laughs> เราใช้ความพยายามเป็นอย่างมากในการกินอันนี้นะ อืม
ทุ่งมืด
อืม
อร่อยแน่นอนเลยนั้น
อัลฮัมดุลิลละห์อิ่มแล้วกินเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวจะไปล้างมือนะ มาให้ดูอ่างล้างหน้าเขา <laughs> อ่างล้างหน้าก็จะไม่มีแบบซิงค์นะแต่ว่าจะเป็นแบบที่ลาดเอียงเนี่ยนะ ก็จะแบบก่อปูนลาดเอียงมาเนี่ย ติดกับเบื้องลาดเอียง เออ ตอนนี้เราก็มาที่สถานีรถไฟฟ้านะคน เพื่อที่จะซื้อตั๋วนะโอ้โห
ลองถามดู ลองถามดูทางดู
ไปถามดิ
Padang Besar satu satu สิบเหรียญต้องให้ต้องให้ไปให้เร็ว
อะ
บางวิ่งเร็วไหมขึ้นปั๊บก็ฝัน
ฝั่งนู้นเหรอ
ถ้าไม่ทันก็บ่ายโมงก่อน
ข้ามไปฝั่งนู้น
นะ
ข้ามไปฝั่งนู้น
ใช่
ใช่ไหม
มาแล้วบ่นะ
นี่ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวกันกันมาแล้วบ่นะ
ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้ มาแล้วเบอร์ โอ้ยไม่ทันทุกคน ไม่ทันอ่ะรถมาแล้ว ทันไหมนะ รถไฟออกแล้ว เฮ้ย โอ้ รถจะจอดแล้ว ฮ่า ฮ่า โอ้ย เออ นี่ทันทันทัน ทันแล้ว โอ้เกือบไม่ทันไป เออ โอ้คนเยอะมาก สรุปเราก็วิ่งขึ้นมาจนทันนะครับทุกคน เกือบไม่ทันแล้วโอ้โหโคตรแบบทันเวลาแบบเป๊ะๆมาก ดูในรถนะ คนแน่นมากเลยนะ
Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan.
ขอดูนะ
Terima kasih kerana menggunakan perkhidmatan K T M Commuter.
เดี๋ยวไปเจอเราจะไปลงที่สถานีประ ดังเบซานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็
Welcome aboard, ladies and gentlemen.
กลับเข้า เขตแดน ไทยแล้วก็
Thank you for using K T M Commuter Service.
นั่งรถไฟไปที่ หาดใหญ่แล้วก็ต่ออีกทีกลับพัทลุงนะครับ ตอนนี้นะครับเรานั่งออกมาใกล้จะถึงที่สถานีประดังแล้วนะแล้วก็คนเริ่มลงแล้วสังเกตว่าคนโล่งแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้คนแน่นมากๆแล้วก็ผมบังเอิญหันไปเห็นอย่างหนึ่งทุกคน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อห้ามสำหรับในการนั่งรถไฟนะอย่างแรกคือห้ามนำหมาเข้ามา อย่างที่สองคือห้ามแก๊สอย่างที่สามคือแบบห้ามมาจูบกันห้ามคู่รักอะไรอย่างเนี้ยแล้วก็ห้ามแบบว่าแปะหมากฝรั่งนะ อันหนึ่งคือแบบห้ามทิ้งขยะ ห้ามกินขนมห้ามสูบบุหรี่ด้วย คนเริ่มโล่งแล้วตอนนี้ คือรถไฟของเขามันจะมีสองแบบสองประเภทนะแบบไอแบบที่เรานั่งเนี่ยเรียกว่า เค ที เอ็ม ไอรถไฟแบบเนี้ยนะมันไม่มีห้องน้ำมันไม่มีอะไรมันจะเล็กหน่อยแต่ถ้าเกิดมันจะมีอีกแบบหนึ่งเป็นรถไฟแบบว่าความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยอันนั้นจะมีแบบว่าร้านขายของด้านในมีแบบมีห้องน้ำมีอะไรด้วยแต่ว่าเราเราจองอันนั้นไม่ทันเพราะมันต้องจองล่วงหน้าเพราะมันจะเต็มไวนะครับผม เออส่วนมากก็จะเป็นแบบแบบนี้ที่คนนั่งคนทั่วไปจะนั่งกันเยอะเพราะว่าราคามันไม่แพงนะผมนั่งเนี่ย จากอ่าสุไหงปัตตานีไปที่ปะดังเบซาร้อยกว่ากิโลราคา อ่าที่เป็นเงินไทยก็เจ็ดสิบห้าบาทสิบ สิบริงกิตสิบเหรียญแค่นั้นเองนะครับผมเออ แล้วก็สำหรับการเดินทางนะถ้าใครที่แบบว่าอยากจากไทยมาเข้ามาเลยเนี่ยผ่านรถไฟนะโคตรง่ายเลยมาถึงที่ด่านใช่ไหม อ่านั่งรถไฟจากไทยให้มาลงที่ด่านแบบปาดังหรือว่าด่านที่สไหงโกลกกันนะหลังจากนั้นเราเข้าด่านแค่แบบใช้พาสปอร์ตสแตมป์แค่นั้นเองสแตมป์แล้วก็ผ่านด่านเข้ามาเราก็แค่มาซื้อ มาซื้อตั๋วรถไฟแล้วก็ขึ้นรถไฟแล้วก็เข้ามาได้เลยเข้ายาวไปได้จนถึงแบบเอ่อกัวลาลัมเปอร์หรือว่ายาวไปถึงสิงคโปร์ได้เลยเหมือนกัน ง่ายมากๆในการเดินทางนะเออ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีพะดังเบซาเรียบร้อยแล้วนะ อ๋อ เออ อ่าโอเค ผมไม่แน่ใจนะว่าคนมาเลที่เขาแบบมาลงสถานีที่เนี่ยเขาจะแบบว่าเขาจะข้ามไปไทยหรือว่ายังไงดูคนเยอะเลย คนเยอะมากเลยนะ เออ ไม่รู้เขาไปไหนกันนะถึงได้มาลงชายแดนตรงนี้นะ น่าจะเข้าไทยแหละหรือไปเที่ยวไทยมาผมว่านะเออ และนี่และนี่คือรถไฟมาเล ส่วนด้านหน้าผมตรงนู้นเนี่ยจะเป็นรถไฟไทยเดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างว่ามันต่างกันยังไง Uh, how can I buy a train ticket to Thailand from here? Open three o'clock. Uh, Malaysian time. Three o'clock? Wow. In three more hours? Really? อ๋อ คือเราไม่สามารถซื้อตั๋วแบบว่ารถไฟไทยจากตรงนี้ได้นะ เพราะว่าถ้ารอตรงเนี้ยมันจะเปิดบ่ายสามใช่ไหม คือเราจะต้องไปแบบว่านั่ง Grab ไปแล้วเดี๋ยวไปที่ชายแดน หารถตู้ไปรถตู้ ไปจะไปหาดใหญ่ไป
อ่าเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
เท่าไหร่อ่ะคนเดียวคนเดียว
คนเดียวคนเดียว
คนเดียวต้องต้องไปซื้อตั๋วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาคนก่อน
ไปไหนคะ
จะไปหาดใหญ่ครับ มัน
กี่คน
คนเดียว เราแบบไปยังไงได้บ้าง
อ๋อ ไปรถ อ่ารถตู้เอยรถตู้แล้วก็ไปถึงพี่จะลงแถวไหนก็ได้แถวหาดใหญ่
จะไปลงที่สถานีรถไฟเพราะแบบจะนั่งต่อไปอีก
อ๋อได้ได้ได้อ่าสามสิบริงกิตเงินมาเลใช่
สามสิบริงกิต อ่า
ได้ไหม
ได้ได้
พี่ใช้พาสปอร์ตมาเลหรือว่าพาสปอร์ตไทย
พาสปอร์ตไทยครับ ได้ได้ได้ ใช่ครับ <laughs> เอ่อ Sorry. อ๋อ
เด็กชื่ออะไรอ่ะ
ผมอยากเข้าไปไทยนะทุกคนจะเดี๋ยวจะไปเข้าไปสแตมป์ตอนนี้เราก็ผ่านด่านศุลกากรอะไรกลับมาฝั่งไทยเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็มาแลกตังค์ตรงนี้นะ
ใช่อ่าแล้วก็มาแลกตังค์ไงครับผมเพราะว่าตังค์มาเลยเหลือเยอะนะครับผมนู่นนู่นอ่านู่นป้ายข้างหลังนะครับข้างหลังโอเคโอเคร้านรับแลกเงินนะผม อ่ะกลับไทยแล้วนะไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมกลับไปแล้วไม่รู้ว่าจะมีรถรถไฟ ขึ้นอีกไหมนะ เออ อ่ะตอนนี้ก็มาถึงสถานีรถไฟนะครับไม่รู้ว่าจะมีรถอีกหรือเปล่าเนี่ยขอบคุณครับแม่โอเคไว้เจอกันครับ ครับ อ่ะทุกคนตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะแล้วก็รถไฟกำลังมานะครับแต่ว่ารอบนี้ที่เราจะกลับเนี่ยคือมันจะเป็นรถไฟแบบความเร็วด่วน อ่ะ
เดี๋ยวข้างหลังอย่าเพิ่งเดินมาก่อนนะครับตรงนี้มันมันแน่นอยู่
ก็ตอนนี้โบกลับมาถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับถือว่าภารกิจการเที่ยวมาเลเนี่ยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนผมขอปิดคลิปแล้วก็ปิดทริปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับฝากกดซับไว้ด้วยนะผมบ๊ายบายครับ